กับข้าววันนี้จ้า ผัดเผ็ดหมูป่าจ้าทุกคน กับข้าวมื้อนี้เนาะ ผัดเผ็ดหมูป่าจ้า กำลังเฮ็ดกับข้าวเด้อตอนนี้ อันนี้ก็เป็นผัก ใบยี่หร่า ใบกะเพรา กับข้าววันนี้
กินไม่ได้ ให้เด็กน้อยกินได้ ภาษาผู้ใหญ่กินได้ เด็กน้อยกินไม่ได้หรอคะ
อะไร
เด็กน้อยกินได้ ผู้ใหญ่กินไม่ได้หรอคะแม่ ถ้าเป็นคนเป็น
ทิ้งเลย มันหล่นละ ถิ่มเลย ถิ่มโลด มันหล่นบ่ อีหยังหล่น ขนมบ่ อีหยัง กระดาษอันนี้
นี่ไงใส่กล่องไว้ไม่นอนกันเลย
นัว ว้าว น่ากินจังเลย น้ำตาลลงไปนิดนึง โอเค
นะคะอุ้มน
เจานเลยเนี่ย ไม่เป็นเผ็ดอ่ะ
แม่
ปลา เออฉันพูดเลยบอกปลาเนี่ย ก็คือน้องมันไหนมาใส่ โปรโมท ปะ โปรโมทเจอด้วยนะ
พี่ก็